คนยิงพร้อม
พร้อม
พร้อมกันนะครับพร้อมกันแนวปืนนะครับครูยังไม่ได้บอกให้จับปืนเลยแค่พร้อมไม่เฉยคนยิงพร้อม
พร้อม
เป้าหมายตรงหน้าหนึ่งนัดยิงชักปืนขึ้นมาเอาดึงปืนขึ้นลำ
สองมือ
ดึงโอเคครับที่ปืนสองมือที่ปืนสองมือที่ปืนก่อนเดี๋ยวจะเพิ่งเข้าไกลที่ปืนที่ถูก จับยังไงเนี่ยครับเหมือนเดิมอีกเนื้อหัวโป้มืออยู่นี่เห็นไหม เอาเล็งสองตาเล็งสองตาเล็งสองตา
ตา
เล็งแล้วลั่นไก ตรวจการซ้ายขวาซ้ายขวามาตรงกลางเอาลดปืนลงมาปลดซองกระสุนปลดซองกระสุน
ตรงเลย
เก็บซองครับ
ปึ๊บ
ทิ้งเข้าไปปืน
สองแล้วก็
แล้วทำไมต้องทำอย่างนั้นน่ะมีไหวพริบ
สามที
นะดึง
มือซ้ายกันเข้า
เอาเล็งลั่นไกมือซ้ายอยู่ไหน ตามไปที่เป้า
เดี๋ยวก็ยิง
ครับเก็บปืน เก็บปืน
มือ
เอาพูดครับปืนเคลียร์ซองเคลียร์
ปืนเคลียร์ซองเคลียร์
เอามือขวาหยิบปืนมาหนึ่งนัด
ไปเดิม
เดี๋ยว มีสติอยู่ที่เป้านะครับอย่ามองมา มองเพื่อนเลยครับหยิบซองกระสุน บรรจุ เสร็จแล้วหยิบปืนกระสุนลูกซองหนึ่งนัดบรรจุแล้วเก็บปืนแล้วพูดคำว่า
แล้วก็ ยิง
กูสั่งรวดเดียวได้ไหม
ประกบแล้วพร้อมเลย
พร้อมพร้อม
พร้อมคนยิงพร้อม
พร้อม
นะครับไม่ต้องดูเป้าเพื่อนนะครับ
ดูเป้าตัวเอง
ตาดูหูฟังนะครับสนใจตัวเองนะครับนะ เป้าหมายตรงหน้าหนึ่งนัดยิงเร็วขึ้นชักขึ้นมา
เลยดึงแล้วก็ยิงเลย
ดึงอย่างนี้สิทำอย่างนี้สิดึงอย่างนี้พลิกอย่างนี้ดึง ยิง ซ้ายขวา มาครับปลดซองกระสุน
แล้วจับมือ จับมือ โอเคทีนี้จับ นี่นะ ปึ๊บ นี่ เนี่ย
เก็บปืนครับ
เราประกบปุ๊บนะมันจะพอดีปุ๊บพอดีก็เลย
โอ้ยเวลายิงเสร็จแล้วนะครับพอปั้งมานะกระสุนอยู่นี่ใช่ไหมครับนะปึ๊บเนี่ยสายตาแค่ให้ตรวจการนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วกระสุนจะไม่หมดนะอันนี้ครูให้ฝึกแล้วให้มันหมดนั่นเองมันต้องตรวจการซ้ายหรือขวาตาไปด้วยครับไม่ใช่ อะไรอย่างเงี้ยครับนะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ทำเพื่ออะไร นะครับตาต้องเล็งไปด้วยเล็งไปด้วยนะครับเล็งไปด้วย